พี่ไจแอนท์ และน้องกานต์เราไปต่อกันดีกว่าที่พิธีรำ
อืม
โอ้โห
บวงสรวง
โอ้โฮดิฉัน
เขา
องค์
ชอบ
รำกันแบบนี้เลยเหรอคะ
เทพเทวดา
อ๋อ
องค์เทพเทวดา
ข ออีกรอบจะได้รำด้วย1 2 3 รำบวงสรวงอ้อ
รำบวงสรวงองค์เทพเทวดาแบบนี้คุณผู้ชม
เออเอาให้มัน
งานนี้องค์เทพบอกว่าพิมพ์ละจิตไม่ต้องทำนั่งอยู่เฉยๆยกมือไหว้ก็พอ
ทำไมอ่ะ คุณผู้ชม
ค่ะ
บอกเลยงานนี้งานใหญ่นะคะพิธีบวงสรวงเทพเทวดางานไหว้ครูสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเลยก็ว่าได้
ค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้
ที่สำคัญมีเลขมงคลมาฝากด้วยคุณผู้ชมสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมเมื่อเช้าที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่
อาจารย์หนูกันภัยใช่ไหมน่ะ อืม
95/5 อุ๊ยเลข9กับเลข5เหมือนข่าวเธอเลย
ค่ะ
เหมือนข่าวของ
พี่แจ๊คกะลีน
95 96
นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำที่ออก้รถตอน
โอ
9:59 น
โอ้เธอจ
95
คล้ายๆกันคุณผู้ชมบ้าน
ำฤกษ์ได้ด้วยเออฉัน
ใช
เลขที่
ยอมแล้ว
่
95/5 สำนักสักยันต์อาจารย์หนูกันภัยจังหวัดปทุมธานีค่ะถือฤกษ์ดีเวลา
ค่ะ
9:09 น.ทำพิธีบวงสรวงเทพเทวดาเ
ค่ะ
จ้ะ
ปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง
โอ้
โอ้
เสริมดวงชะตามีพิธีปลุกเสกตะกรุดด้วย
นี่
รุ่นโคตรรวย
โอ้โฮ
ปลุกเสกโดยอาจารย์หนูกันภัยแล้วก็พระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงบารมี
นี่ใช่ไหมอะ อ๋อโอ้นี่ไงๆๆ
เปิดให้บูชาเป็นครั้งแรกเลยคุณผู้ชมค่ะแหมนะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศงานนิดหนึ่งก็แล้วกัน
เออ ค่ะ
มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วสารทิศเลยเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเพราะนี่เป็นการกลับมาทำพิธีบวงสรวงอีกครั้งในรอบ5ปีคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โฮ
คือตั้งแต่ก่อนโควิดเขาไม่ได้ทำหลังจากโควิดผ่านมาก็5ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ
เพิ่งได้ทำ
้ ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ค่ะได้น้องโซฟีสิริยากรมิสแกรนด์ปทุมธานี 2023 คุณ
โอ้โฮคน นี้
จัง
ดูเถอะแต่งกายสวยงาม
โอ้น้องสวยมากอืม
มารำบวงสรวงถวายให้กับองค์เทพเทวดาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเธอค่ะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานด้วยน้องโซฟีค่ะเล่าให้เราฟังว่าวันนี้พี่หนูตั้งใจมารำถวายจริงๆฝึกซ้อมเพียงแค่3วันเท่านั้นแต่ใดๆก็คือครั้งนี้พร้อมจะส่งบุญให้ครั้งนี้นะคะให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านพร้อมกับบอกด้วยว่าได้ของขลังของดีจากอาจารย์หนูด้วยคือพญาเต่าเรือนสามกษัตริย์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม พญาเต่าเรือนนี่ไงนี่ไงที่ชูหน้าจอนี
ช่วยให้สบายใจ แล้วก็ช่ว่ยเรื่องเงินเงินทองทองให้มีกินมีใช้
โอ้ วิบแวบด้วยอ่ะพี่แจ๊ค
เออ
นะคะการบูชาเต่าเนี่ยหลายคนก็เชื่อในเรื่องของโชคลาภอายุยืนอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม
หลังจากที่ทำบวงสรวงเสร็จคุณผู้ชมไม่มีตัวเลขไม่ได้พิธีแบบ
ค่ะ
ไม่น
นี้
อ๋อ
ะ
นะคะเนี่ยแหละก็เป็นตัวแทนถึงเวลานะคะจุดธูปขอโชคให้กับแฟนๆด้วย
จ้ะ
เลขที่ได้ก็คือ
รวย
คือ
เออ
969
เฮ้ย
เป็นไง
ตรงกับทะเบียนรถที่หลวงพ่อกวยเจิมให้หนุ่มการทัศนะข่าวพี่แจ็คเลยอะ
เฮ้ยอันนี้คือไม่
แล้วตรงกับทะเบียนรถพี่แจ็คด้วย
ขออนุญาต
ใช่ไหม
ขออนุญาตจริงๆอันนี้คือเล่า คือ9คือ96คือเอาจริงๆนะคือมันวันนี้เป็นดาวพฤหัสย้ายคุณผู้
969
ใช
ชมแล้วคือ่เมื่อคืนอย่างที่เล่าให้ฟังก็ฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วฝันว่าลืมแบบติดรถอ่ะสตาร์ทรถติดไว้อยู่ยัง
ค่ะ
มันต้องมาแล้วไหมอ่ะมันต้องมาแล้วไหมอ่ะ
ฝันแล้วตื่นอ่ะ นี่ก็แบบสาธุนะ
9669 อ่ะ
ถ้าถูกก็คือจะเอาเงินไปทำบุญจริงๆแล้วคือ
เออ
เออ
มัน9669มันสลับไปสลับมาจริงๆ
เออโทษ
ใช่แล้วเนี่ย
นี่ขนลุกแล้วนะ
นะคะ โทษนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นผู้มงคลในพิธีใหญ่ด้วยนะ
โอ้
อย่าหาว่ามโนไปเองบางทีเราอ่านข่าวมาเนี่ยมันก็มีเลขซ้ำๆ
ค่ะ
ใช่
ใช
เอาสถิติมาบ่อก
ใช่
นี่คือแบบแทบจะไม่เชื่อเลยนะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะโอ้อะ
เฉยๆโอ้